แล้วในนั้นของเยอะไหมฮะคุณจอ
รถค่าโอ้โหลีชิตขึ้นฟ้าไปเลยแล้วกัน
ผมเอาผ้าไปใส่เตียงก่อนไหมครับ
ใส่ยับ
ผมเข้าผมเข้าออกใหม่หายเลย
เมื่อกี้ที่เขากิน
คุณปิ๊นได้ยิง
อยู่ตรงกลางสะพานใช่ไหมรับทราบ ไม่ล่วงตึกอ้าอ้าวไม่ตายเว้ยสลบ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
Hello my friend
คุณปิ้นหัวแตกข้างเข้าหัวเลย
ไม่ใช่ไม่โอ้
พี่ปา
ไอ้คุณปาร์คคุณปาร์คคุณปาร์คไม่ใช่คุณปิ้น
ยิงจากไหนอ่ะ
คุณปาร์คคุณปิ้น
เอ้ยเริ่มเริ่มยิงลูกระเบิดสุ่มมาทางนี้แล้วตอนเริ่มมาผมก็วิ่งไปตัดต้นไม้ข้างหน้าเขามองไม่
อุ้ยอีหัวแตกเลย
ต้องถ่ายอะไรพี่เลย
เฮ้ยแม่งโดนระเบิดเออเออเออ
มองไม่เห็น
ผมยังหาสไนไม่เจอ
ฝากเก็บชุดหน่อยดิ
แต่แบงค์หน่วยเครื่องบินเว้ย
อะไรอ่ะดีกว่า
งงไปหมดแล้วชุดใครเป็นชุดใครพี่
ตีตัวเองนะ
โอ้ยโดนยิงกระเพก
เดี๋ยวนะดูจากตัวบ้านมีมีร่องร่องยิงแม่งเข้าร่องอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วร่องนี้ร่องนี้
เห็นมีคนเพ้นสีพยายามเลยพยายามไปเอาสีมาตอนสีไหนเนี่ย
เมื่อวานเขาซื้อมาเพียบเลยไม่เห็นเหรอ
ก็ระเบิดมือมันไม่มีไง
ก็ ที เอ็น ที เองอะไรบ้าง
บวกอย่างนี้
อ้าวเดี๋ยวนะยัมมี่ไปอยู่
ไม่ให้ยิงอยู่
ไปอยู่สายแอดมินเหรอ
ใช่ครับยัมมี่อยู่ในบ้าน
ใช่ครับผมยิงตายไปรอบหนึ่ง
มาก
น็อต
ครับพี่
น็อตน็อตมาที่พี่หน่อยน็อต
อุ้ย
บอกเดี๋ยววิ่งเดินไม่ออก
บาเลตของหนัก
ปกติบักวาเลตไม่ไม่ช้า
เออมีคนอยู่หลังคา
หลังคา
หลังคา
กระสุนหมดละ
กระเป๋าเหลือง
จมจมน้ำตายพี่
ผมประชิดบ้านแล้วครับ
นัวแล้วโอ้โห
ผมเองที่แบกกล่องมาแล้ว
เอาไปกล่องแล้วนี่แบกของแบกของออกกล่องนึงเอ้ยคุณปิ๊นคุณปิ๊นรถว่างเรา
มึงไม่เปลี่ยนกระเป๋า
มาแล้วกระเป๋าเต็มหมดพี่เต็มหมด
มึงเอาของออกอะ
หมัดเคลี้ยงควายเอ้ยเอาเฮ้ยมาอีกแล้ว
ผีเลเซอร์มาจากไหนเนี่ย
ขึ้นมาเหรอ
เอามาดิ
ชนเลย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 
ของเต็มของเต็มเหนียว
ชนเลย
ยิง
คนคนขับเฉียวเฉียวที่เฉียวเฉียวสักทีนึง เอออย่างนั้นแหละเออเออ เฮ้ยระเบิดระเบิดเฮ้ยระเบิดออก
ใครตายใครตาย
โอ้